สงครามเย็น คือช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้าทางอุดมการณ์ทางการเมืองและทางการทหารที่ดำเนินยาวกว่า สี่ ทศวรรษ ระหว่างค่ายเสรีประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และค่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียต ประวัติศาสตร์ของยุคนี้ไม่ได้มีเพียงการแข่งขันด้านอาวุธและสงครามตัวแทนเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญที่เกิดจากการตัดสินใจของคนเพียงไม่กี่คน ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ ห้าเรื่องจริง สงครามเย็นที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ห้า จุดเริ่มต้น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เยอรมนีและกรุงเบอร์ลินได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่เขตที่ถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตรผู้ชนะสงคราม ได้แก่สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และสหภาพโซเวียต กรุงเบอร์ลินตั้งอยู่ใจกลางเขตยึดครองของโซเวียต ทำให้เบอร์ลินตะวันตกที่ควบคุมโดยฝ่ายตะวันตกกลายเป็นเสมือนเกาะแห่งประชาธิปไตยที่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลแห่งคอมมิวนิสต์ ในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกตัดสินใจปฏิรูปสกุลเงินในเขตยึดครองของตนเอง เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ สหภาพโซเวียตมองว่าการกระทำนี้เป็นการพยายามสร้างรัฐเยอรมนีตะวันตกที่เป็นเอกภาพ และเป็นพันธมิตรกับฝ่ายตะวันตก ซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออิทธิพลของโซเวียต เพื่อตอบโต้และบีบให้ฝ่ายตะวันตกนั้นต้องถอนตัวออกจากเบอร์ลิน ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สหภาพโซเวียตได้เริ่มทำการปิดล้อมเบอร์ลินอย่างเต็มรูปแบบ โดยตัดเส้นทางคมนาคมทางบกและทางน้ำทั้งหมดที่เชื่อมระหว่างเบอร์ลินตะวันตกกับเยอรมนีตะวันตก ทำให้ชาวเบอร์ลินตะวันตกกว่า สอง ล้านคน ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ขาดแคลนอาหาร เชื้อเพลิง ยารักษาโรค และสิ่งจำเป็นทุกอย่าง สตาลินหวังว่าความอดอยากในครั้งนี้จะบีบให้ชาวเมืองยอมจำนน และฝ่ายตะวันตกต้องยอมยกเบอร์ลินให้แก่โซเวียต แต่แทนที่จะใช้กำลังทหารเข้าปะทะ ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม ประธานาธิบดีเฮนรี่ เอส ทรูแมน ตัดสินใจเลือกแนวทางสันติ นั่นคือการลำเลียงเสบียงทางอากาศ ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตก นำโดยสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักร ได้ริเริ่มปฏิบัติการในครั้งนี้ขึ้น เครื่องบินขนส่งต้องบินเข้าบินออกเบอร์ลินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านเส้นทางอากาศแคบๆ สามทางที่ได้รับอนุญาต ท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย และการก่อกวนจากเครื่องบินรบของโซเวียต ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบเอ็ด เดือน เครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทำการบินกว่า สองแส นเจ็ดหมื่นแปดพัน เที่ยว ขนส่งเสบียงรวมกันมากกว่า สองจุดสาม ล้านตัน ตั้งแต่ถ่านหินที่ใช้สำหรับให้ความร้อนและผลิตกระแสไฟฟ้า ไปจนถึงอาหารและของใช้ชีวิตประจำวัน การตอบโต้ของฝ่ายตะวันตกประสบความสำเร็จเกินคาด สะพานอากาศไม่เพียงแค่ช่วยให้ชาวเบอร์ลินนั้นรอดพ้นจากความอดอยาก แต่ยังกลายเป็นชัยชนะทางศีลธรรมและจิตวิทยาครั้งสำคัญ ปฏิบัติการนี้แสดงให้โลกเห็นถึงความมุ่งมั่นของฝ่ายตะวันตกในการปกป้องประชาธิปไตยและเสรีภาพ แต่กลับตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของสหภาพโซเวียตที่พยายามใช้ความอดอยากเป็นเครื่องมือในการทางการเมือง ความสำเร็จของสะพานอากาศได้เปลี่ยนทัศนคติของชาวเยอรมันจากศัตรูในสงครามมาเป็นพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ และสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเยอรมนีตะวันตกในอนาคต เมื่อทราบอย่างนั้นแล้ว การปิดล้อมล้มเหลว และสร้างความอับอายในเวทีโลก ในที่สุดสหภาพโซเวียตจึงยอมยกเลิกการปิดล้อมในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อันดับที่สี่ The Thing เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองได้ไม่นาน บรรยากาศระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตยังคงมีความเป็นพันธมิตรอยู่บ้าง ในวันแห่งความมิตรภาพ กลุ่มเยาวชนชาวโซเวียตได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกในขณะนั้น ของขวัญชิ้นนั้นนั่นคือตราสัญลักษณ์นกอินทรีแห่งสหรัฐอเมริกาที่แกะสลักจากไม้อย่างประณีตและสวยงาม ทูตของสหรัฐรู้สึกประทับใจในสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพนี้ และได้นำมันไปประดับไว้บนผนังในห้องทำงานส่วนตัวของเขา โดยไม่เคยเอะใจเลยว่าภายในงานศิลปะชิ้นงามนี้จะมีความลับที่สุดยอดนั้นซ่อนอยู่ ตราสัญลักษณ์ไม้แขวนนี้อยู่ในห้องทำงานของทูตสหรัฐผ่านกาลเวลาและการเปลี่ยนทูตถึงสามคน เป็นเวลานานถึงเจ็ดปีในช่วงเวลานั้น บทสนทนาลับสุดยอดเกี่ยวกับการวางแผนนโยบาย การประเมินสถานการณ์ในสหภาพโซเวียต และข้อมูลต่างๆ ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด กลับถูกส่งตรงไปยังหูของหน่วยสืบราชการลับโซเวียตอย่างต่อเนื่อง ความลับเริ่มถูกเปิดเผยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อเจ้าหน้าที่วิทยุของอังกฤษบังเอิญตรวจจับสัญญาณวิทยุที่ผิดปกติ พวกเขาได้ยินเสียงบทสนทนาภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน แต่เมื่อตรวจสอบตำแหน่งกลับพบว่าสัญญาณนั้นมาจากภายในบริเวณสถานทูตสหรัฐ และจึงการนำไปสู่การเข้าตรวจสอบด้านความปลอดภัยอย่างละเอียดในทำเนียบ หลังจากการค้นหาอย่างถี่ถ้วน ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบต้นตอของสัญญาณที่น่าสงสัย พวกเขาใช้เครื่องตรวจจับคลื่นวิทยุ และพบว่ามันดังขึ้นมาใกล้ๆ กับตาสัญลักษณ์นกอินทรีบนผนัง เมื่อนำตาไม้นั้นลงมาแยกชิ้นส่วน พวกเขาก็ได้พบอุปกรณ์ขนาดเล็กที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซ่อนอยู่ในโพรงเจาะไว้อย่างแนบเนียน มันคือ The Thing สิ่งที่ทำให้ The Thing เป็นสุดยอดเทคโนโลยีจารกรรมในยุคนั้น คือการออกแบบที่ปฏิวัติวงการอย่างสิ้นเชิง มันเป็นอุปกรณ์ passive มันไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีสายไฟ และไม่มีแหล่งพลังงานใดๆในตัวเอง ทำให้เครื่องตรวจจับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในสมัยนั้น ไม่สามารถหามันเจอได้ โดยการทำงานของมันจะอาศัยหลักการคลื่นวิทยุ โดยหน่วยสืบราชการลับของโซเวียต จะจอดรถตู้ไว้ใกล้ๆทำเนียบทูต แล้วยิงคลื่นไมโครเวฟความถี่สูงไปยังตราสัญลักษณ์ เมื่อคลื่นไมโครเวฟกระทบกับ The Thing มันจะไปทำให้แผ่นไดอะแฟรมบางๆ ที่อยู่ภายในนั้นสั่นสะเทือนตามคลื่นของบทสนทนาในห้อง การสั่นสะเทือนนี้จะไปปรับเปลี่ยนคลื่นไมโครเวฟที่ยิงเข้ามา และสะท้อนสัญลักษณ์ที่ถูกปรับเปลี่ยนแล้วกลับไปยังเครื่องรับของหน่วยราชการลับโซเวียต ทำให้พวกเขาสามารถถอดรหัสออกมาเป็นเสียงสนทนาได้ โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังการประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นนี้ คือเลออนเทเลมิน นักประดิษฐ์ชาวโซเวียตผู้โด่งดัง จากการสร้างเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากการค้นพบ สหรัฐเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อไปอีกหลายปี เพื่อศึกษากลไกการทำงานของมัน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรี ความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งโซเวียตกำลังกล่าวหาว่าสหรัฐส่งเครื่องบินสอดแนม ยู ทู บินเหนือน่านน้ำฟ้าของตนเอง แต่ในกลับกันทูตสหรัฐได้นำ The Thing ออกมาจัดแสดงต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรก เพื่อตอบกลับว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายสอดแนมใคร อันดับที่สาม วาซิลี อาร์คิพอฟ ในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามเย็น วิกฤตขีปนาวุธคิวบาได้นำพาประเทศสองมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตมาสู่การเผชิญหน้าโดยตรง สหรัฐตรวจพบฐานปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียตที่ถูกติดตั้งในคิวบา ซึ่งอยู่ในระยะที่สามารถโจมตีกรุงวอชิงตันดีซีและเมืองหลวงสำคัญของอเมริกาได้ภายในไม่กี่นาที ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีได้สั่งการให้กองทัพเรือสหรัฐทำการปิดล้อมทางทะเลรอบคิวบา เพื่อสกัดกั้นเรือโซเวียตที่อาจบรรทุกยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามา กองเรือดำน้ำโซเวียตสี่ลำได้รับคำสั่งให้เดินทางไปยังคิวบาอย่างลับๆ หนึ่งในนั้นคือเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้า บี ห้าสิบเก้า ซึ่งมีอาวุธพิเศษที่ฝ่ายอเมริกานั้นไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือตอร์ปิโดหัวรบนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างเทียบเท่ากับระเบิดที่ฮิโรชิมา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรือดำน้ำ บี ห้าสิบเก้า ถูกกองเรือพิฆาตของสหรัฐตรวจจับได้ในทะเลคริบเบียนใกล้กับคิวบา ฝ่ายอเมริกาได้ทิ้งระเบิดน้ำซ้อมลึก ซึ่งเป็นระเบิดขนาดเล็กที่ไม่มีอานุภาพทำลายล้างสูง โดยมีเจตนาเพื่อส่งสัญญาณบังคับให้เรือดำน้ำโซเวียตลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำแทนเพื่อแสดงตน แต่สำหรับลูกเรือ บี ห้าสิบเก้า สถานการณ์นั้นกลับแตกต่างออกไป พวกเขาอยู่ใต้น้ำลึกมาหลายวัน โดยไม่สามารถติดต่อกับกองบัญชาการที่กรุงมอสโกได้ และไม่รู้ว่าสงครามเต็มรูปแบบนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง พวกเขาไม่รู้ว่าระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาเป็นเพียงการซ้อมรบ เสียงระเบิดนั้นดังกึ่งก้องไปรอบตัวเรือ ทำให้พวกเขาเชื่อว่ากำลังถูกโจมตี สภาพภายในเรือที่เลวร้าย ระบบปรับอากาศของเรือที่ขัดข้อง ทำให้อุณหภูมิภายในเรือนั้นพุ่งสูงขึ้นกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงจนอยู่ในระดับที่อันตราย ลูกเรืออยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้า เครียด และภาวะขาดน้ำ ภายใต้การกดดันมหาศาล วลาติน ซาวิสกี้ ผู้บัญชาการเรือ บี ห้าสิบเก้า เชื่อว่าสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว และพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเลือกที่จะตอบโต้ เขาตะโกนขึ้นมาว่า เราจะยิงมันตอนนี้ เราจะตาย แต่เราจะจมเรือพวกมันทั้งหมด ตามระเบียบของโซเวียต การจะยิงตอร์ปิโดนิวเคลียร์ได้นั้น ต้องได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์จากนายทหารอาวุโสสามนายบนเรือ ได้แก่ผู้บัญชาการเรือ วาเลนเตส ชาวิสกี้ ที่เห็นด้วยกับการยิง ผู้แทนการเมือง อีวาน มัสเลนิคอฟ เห็นด้วยกับการยิง ผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำ และเสนาธิการ อย่างวาซิลี อาคิพอฟ ในสถานการณ์นั้น คนที่สองในสามเห็นด้วยกับการยิง แต่เขาคือคนเดียวที่ยืนการปฏิเสธ แม้ว่าอาคิพอฟ จะมีตำแหน่งเทียบเท่ากับผู้บัญชาการเรือ แต่ในฐานะผู้บัญชาการกองเรือทั้งหมดที่เดินทางมาด้วยกัน เขามีอำนาจในการยับยั้งการตัดสินใจในครั้งนี้ เขาใช้ความสุขุมและเหตุผลโต้แย้งอย่างหนักว่า สัญญาณจากเรืออเมริกาอาจไม่ใช่การโจมตีจริง และการยิงตอร์ปิโดนิวเคลียร์โดยไม่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากมอสโก จะเป็นการกระทำที่ขาดความยั้งคิด และนำไปสู่หายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้ การโต้เถียงอย่างดุเดือดดำเนินไปในห้องควบคุมที่ร้อนระอุ แต่ในท้ายที่สุดความผิวน้ำ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับสหรัฐอเมริกา ประเทศกำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย วิกฤตพลังงาน และความรู้สึกอับอายจากสงครามเวียดนาม ซ้ำร้ายด้วยวิกฤตการตัวประกันในอิหร่าน และการที่สหภาพโซเวียตรุกรานอัฟกานิสถานในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนั้นตกต่ำถึงขีดสุด ในทางตรงกันข้าม สหภาพโซเวียตกำลังอยู่ในช่วงที่แสนยานุภาพทางการทหารและการเมืองแข็งแกร่งที่สุด และความยิ่งใหญ่นั้นสะท้อนออกมาในสนามกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ทีมสหภาพโซเวียต The Red Army Machine ไม่ใช่แค่ทีมฮอกกี้ แต่เป็นสถาบันที่ได้รับการสนับสนุนอย่างรัฐเต็มที่ ผู้เล่นทุกคนคือทหารอาชีพที่ฝึกซ้อมและเล่นด้วยกันมานานหลายปี พวกเขาคือทีมที่ไร้เทียมทาน คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาสี่สมัยติดต่อกัน และถูกยกย่องว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก ส่วนทีมสหรัฐอเมริกา เป็นการรวมตัวของนักกีฬาสมัครเล่นจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่มีความบาดหมางกันเอง จากการแข่งขันในระดับคอเจล พวกเขาคือทีมที่มีอายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เพียงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และถูกจัดเป็นทีมรองบอลอันดับที่ เจ็ด ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะสามารถผ่านเข้ารอบมาด้วยซ้ำ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทั้งสองทีมโคจรมาพบกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดทั้งในและนอกสนาม มันคือการต่อสู้ระหว่างเด็กมหาลัยกับเครื่องจักรสีแดง และระหว่างเสรีภาพกับคอมมิวนิสต์ เกมดำเนินไปอย่างดุเดือด และพลิกไปพลิกมา สหรัฐสามารถต่อสู้กับทีมโซเวียตได้อย่างน่าทึ่ง และไล่ตีตามเสมอได้ถึงสองครั้ง จนกระทั่งในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ไมค์เอรูซิโลเน กัปตันทีมสหรัฐ ยิงประตูชัยให้ทีมนั้นพลิกขึ้นนำเป็น สี่ต่อสาม แม้ว่าชัยชนะครั้งนั้นจะยังไม่ได้การันตีเหรียญทอง แต่การล้มยักษ์ใหญ่อย่างโซเวียตได้นั้น มันมีความหมายมากกว่านั้นมาก อันดับที่หนึ่ง ทำลายกำแพงเบอร์ลิน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กำแพงที่กั้นขวางยุโรปตะวันออกเริ่มผุกร่อน นโยบายปฏิรูปของกลาสนอสและเปเรสตรอยกาของผู้นำโซเวียต อย่างมิคาเอล กอร์บาชอฟ ได้จุดประกายความต้องการเสรีภาพไปทั่วทั้งภูมิภาค รัฐบาลคอมมิวนิสต์ในเยอรมนีตะวันออกกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ประชาชนชาวเยอรมันตะวันออกหลายหมื่นคนได้หลบหนีออกนอกประเทศ ผ่านฮังการีและเช็กโกสโลวาเกีย ซึ่งเริ่มเปิดพรมแดนกับออสเตรีย ภายในประเทศ การเดินขบวนประท้วงอย่างสันติเกิดขึ้นในหลายเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประท้วงวันจันทร์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมนับแสนคน เรียกร้องสิทธิในการเดินทางและปฏิรูปทางการเมือง รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกที่กำลังสั่นคลอนนั้น พยายามจะหาทางลดแรงกดดันจากประชาชน พวกเขาตัดสินใจร่างกฎระเบียบการเดินทางฉบับใหม่ ที่จะอนุญาตให้ประชาชนสามารถยื่นขอวีซ่าเพื่อเดินทางไปต่างประเทศได้อย่างถูกกฎหมาย โดยหวังว่านี่จะเป็นการผ่อนปรนที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลไว้ได้ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน กุนเทอร์ ชาวบอฟสกี้ สมาชิกคณะกรรมการและโฆษกรัฐบาล ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แถลงข่าวประจำวัน ต่อสื่อมวลชนทั้งในและนอกต่างประเทศ ก่อนการแถลงข่าวจะเริ่มต้นขึ้นไม่นาน เขาได้รับกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งที่ระบุถึงกฎระเบียบการเดินทางฉบับใหม่นี้ ด้วยความเร่งรีบ เขาจึงไม่มีเวลาอ่านความเข้าใจเนื้อหาอย่างละเอียด การแถลงข่าวเป็นไปอย่างน่าเบื่อตามปกติ จนกระทั่งใกล้สิ้นสุดการแถลง ริคาโด เออร์มาน นักข่าวชาวอิตาลี ได้ถามคำถามสำคัญขึ้นมาว่า กฎระเบียบในการเดินทางฉบับใหม่นี้ จะมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ มีผลทันที เดี๋ยวนี้เลย คำพูดที่ทำลายกำแพง ชาบอฟสกี้ ซึ่งไม่ได้ทันได้เตรียมตัวกับคำถามนี้ มีท่าทีสับสน เขาพลิกกระดาษโน้ตดูในมือ ซึ่งไม่ได้ระบุวันไว้อย่างชัดเจน ด้วยความไม่แน่ใจ เขาจึงตอบคำถามนั้นไป ตามความเข้าใจของตน ซึ่งถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ และเยอรมนีในตะวันตก คำพูดนี้คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ในความเป็นจริงแล้ว กฎระเบียบนี้มีกำหนดเริ่มใช้ในวันรุ่งขึ้น ประชาชนจะต้องผ่านกระบวนการการยื่นขอวีซ่าที่สำนักงานของรัฐเสียก่อน สถานีโทรทัศน์เยอรมันตะวันตก ซึ่งชาวเบอร์ลินตะวันออกส่วนใหญ่สามารถรับชมได้ พาดหัวข่าวใหญ่ทันทีว่ากำแพงเบอร์ลินถูกเปิดออกแล้ว ข่าวแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินข่าว ประชาชนชาวเบอร์ลินตะวันออกนับหมื่นคน ต่างเดินทางออกจากบ้าน และมุ่งหน้าไปยังจุดผ่านแดนต่างๆ ตลอดแนวกำแพงเบอร์ลิน ณ ด่านโบโฮมอส นายทหารผู้ควบคุมด่าน และเพื่อนทหารยาม ต่างตกตะลึงและสับสน พวกเขาไม่ได้รับคำสั่งใดๆทั้งสิ้น เมื่อฝูงชนเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ และตะโกนส่งเสียงออกไปว่า เปิดประตู เปิดประตู นายทหารผู้ควบคุมด่าน ได้โทรศัพท์หาผู้บัญชาการของเขาหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าให้ควรทำอย่างไร เมื่อเผชิญหน้ากับคลื่นมหาศาลที่อาจบานปลายไปสู่เหตุการณ์นองเลือดได้ทุกเมื่อ ในที่สุดเวลาประมาณ ห้าทุ่มสามสิบนาที เยเกอร์จึงตัดสินใจด้วยตัวเอง ขอออกคำสั่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปว่าให้เปิดแนวกั้น วินาทีที่ประตูด่านแรกเปิดออก คือวินาทีที่กำแพงเบอร์ลินนั้นได้ล่มสลายลง ประชาชนชาวเยอรมันตะวันออกหลั่งไหลข้ามไปยังฝั่งตะวันตก ท่ามกลางอ้อมกอด และน้ำตาแห่งความปิติยินดีของชาวเบอร์ลินตะวันตกที่มารอต้อนรับ ภาพของผู้คนเต้นรำบนกำแพง ใช้ค้อนและสิ่วทุบ ทำลายสัญลักษณ์แห่งการกดขี่นี้ กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่โลกนั้นไม่มีวันลืม กำแพงที่เคยแบ่งแยกโลกออกเป็นสองขั้วนานถึง ยี่สิบแปด ปี กลับพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ไม่ใช่ด้วยอาวุธสงคราม แต่ด้วยคำพูดที่ผิดพลาดของคนคนหนึ่ง พลังของสื่อมวลชน และความปรารถนาในอิสรภาพของประชาชน ที่ไม่สามารถมีสิ่งใดมาขวางกั้นได้อีกต่อไป